สวัสดีพี่น้องค่ะ สวัสดีอีกรอบค่ะเรากำลังมาหอดโอ้เขียวแดดลงมาค่ะ หิวข้าวไม่ได้กินข้าวเพลค่ะ อาหารเที่ยง ก็คือหมักทุเรียนค่ะ บ่กินแนวอื่นนะคะ แต่ว่าซุมพวกเอื้อยจะเพิ่นอิหยังซุ่มแซวอิหยังกันอยู่ค่ะ เต็มอยู่ เมื่อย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  อิหยังเฮ็ดอิหยังกันคะ
แข็งมากมีพี่น้องมันย่อมันบ่วง
ซุ่มมีแกงหน่อไม้กันอีกแล้ว
อืม
แต่ปลาขะแยงน้อย
กินแบบ
แม่
หน่อไม้ไผ่ปลา
บ่มีพี่น้องเศร้าแล้ว
วันนี้ฉันจะ
มียังมีค่ะ
ฉันจะไม่กิน ฉันนี่ค่ะ ฉันได้อาหารมากิน
โอ้ย
อืม
เอาไว้เด้อจะถิม
อันนี้ อันนี้ของมักพ่อใหญ่คัน
บ่มัก
แลนนี้
เรามักจะทำแอคแล้ว
<laughs> พ่อใหญ่คันบ่กินบักทุเรียน
เออ
บ่เอา
มาดีสายแท้
เออ
ตอนนี้ก็กินแกงหน่อไม้กันเด้อพี่น้องเอ้ย
ดีคือกัน อันนี้
เอาว้าว
กินตอนหน่อไม้ไปป่ามันเข้าสวย
ว้าว กินแม่งกรุงเทพเขาเจ้าพามั่งเนาะ
เดี๋ยวมึงย่อออกเดี๋ยวมึงจะ
อันนี้นะคนคนผสมของแพงค่ะ อันกินแมงกุจีแถวอัน
ยกไว้ร้อยตัวน้ำมันนั่ง
นั่นนั่นเหมาะสมที่สุด <laughs> โอ้ยแกงหน่อไม้เป็นตาแซ่บบ่คะซีมึงดู
แหมหมาจะได้ก็ อืมของสดของหมัก
ฉันสิพา เหลือบ
เอาพวกมา
เอาบ่วงมาแน่
เขาเป็นแน่นอน
อ่าทางนั้นคือมานอนเล่นโทรศัพท์อยู่ใช่คะ
เขาเราก็นอนกิน
หลานหาย
อืม มาเด้อพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้ตอนเที่ยง
ผักขะแยงน้อย
เอื้อยกับด็อกเตอร์ต่อยนะคะ หมอนวดนั่นเอง เจ็บเส้นอยู่ค่ะ
แซ่บบ่เฮาอ่ะ
อืม ใช่ปะถ้ามันเย็นแห้ง
อืม โอ้ย
บ่ทำไมอ่ะมีแต่นอนขาวๆเหอะคน
เดี๋ยวสิพาหมักทุเรียนกินก่อนค่ะ
อืม มื้อนี้คือว่าเฮ็ดถูก
มาเด้อพี่น้องค่ะ มากินข้าวเที่ยงนำกันค่ะ อาหาร อาหารเที่ยง
แซ่บแซ่บ
นั่นก็คือ ทุเรียน ลูกละแสนนะคะ
โอ้
จะเป็นมันรวยอีลิซี่
โอ้ยขอกินเขาเด้อแทนบ่เคย
กินปีละเทื่อพี่น้องเอ้ย หาอยากนะคะ
ไม้ปีมันบอก
เออ กินไม้ปีซะก่อน นี่แหละค่ะ กิโลสามสี่ขีด
หน่อไง ทำไมไข่บ่อนหน่อ
เดี๋ยวจะมาปลอกกันนะคะ ดิฉันจะปลอกเป็นไหมคะบ่มีอันเขาเอิ้นอิหยังวะเอามาแทงอันนี้นะงะโอ้อร่อย ฮะ
โอเค
นี่นะมาแทงหน่อย
เดี๋ยวนั้นก็ทุกข์บ่คือเขียว
โอ้ยสมาชันเถอะวะ ดิฉันสิพาเป็นบ่คะ
บริษัทแล้วละหายแสดงว่า
แต่ว่าร้านค่ะ
เอามีดแต่มันเข่า
ตะกี้เขาตัก
พานะได้พี่น้อง
เห็นบ่ตะกี้เขาตักน้ำให้กูกินกันด่าแล้วถือว่า
ปาดหัวมันก้อนปาดปอกทุเรียน
ดำใช่แล้วค่ะฮอดปาดจำห้องเด้ใช้มือน่ะพี่แยมบ่ละกูน่ะ
พาพาก้นมาเนี่ยกันวะ
เราชัน
เออฟันก้นมันนะมันจะเห็นว่าแซ่บมันไปทางไหน มันจะไม่เข่า
เออแปดปีเนี่ยกูสิได้สิแตกอยู่บ่สู ห่วย บ่มีเล็กซี่มาแทง
เดี๋ยวเขาชื่อเลย ไม่ชื่อตัวเขาปอกให้แล้ว
โอ้ยอี อีเน่ามึงอีเน่านอนเจาะ
เล่น
เอา
ไม่
มากับตัง
เละก็กินแบบเละๆนี่แหละค่ะ
ยกกับตังอย่านะ มันหอม
<laughs>
มันไม่ร้านอ่ะเดี๋ยว
เด้อบัด
เลี้ยงไปนะแม่ไปไปไปลงไปนั่งลงไหนไว้ อะไรเพิ่นบ่ได้เห็นจะได้น่ะ
เดี๋ยวพ่อมาสบายดีตอนนี้นะอันมีดจีอัน งะอ้วกเอานะแม่ เฮ้ย
แม่มึงก็ไป โอ้ยมาถูก็ไปแล้ว
มันนอนอยู่สิบ่
โอ้
นี่คือวิธีปอกบักทุเรียนของดิฉันนะคะ
ใจทุเรียนบ่ผ่านบ่ได้
มึงจะพากูทีเหตุก่อนมึงเนี่ย
โอ้ย
หาเคิงก็เป็น
ออกมาแล้วนะคะ
พอกำลังสิป่นบักทุเรียนให้กินอยู่นี่
เด็กก็เป็นหำเป็นหำอยู่นะคะ
เออเราจานมึง
กินเป็นบ่เล่
พอแล้วมาเขาเรียนคือยังกับชุกค่ะ
ฮะ สิกินน้ำปูอยู่บ่
ไปนั่งตะบอกไว้ไว้
ไป
โอ้ยจนสั่นได้ๆพี่น้องเอ้ย เละตุ้มเป๊ะ
ตาบอกบักทุเรียน
แล้วน้อทุเรียนของค่อย
โอ้ยมันมาแล้ว
กินให้มันสมอยากซะเถอะ
เออโหมึงเนี่ยแห้ง
โอ้ยสาวกินอ่ะโอ้ย
โอ้ยแซ่บเด้
ร้าน
ยังคือมาแซ่บเถอะเด้
กินดีก็สาวอยู่ร้าน
จะพาเราไปที่แรก
กินเป็นอยู่บ่มันเหม็นได้
ปลาไก่ บอกปลาไก่ไปซื้อมากินบ่
เออ บอกพ่อเจ้าเด้อ เอามาออกซอยกันนี่กับปูนี่เด้อ
คนละหาสิบค่ะ
คนละหาหมื่น
เอาตัวเรียนนอนนะ
อ่ะเละกินตามเละนี่แหละเฮ็ดได้สัก ใส่แหละตุกูสิฉีดอะไรอีก
มาใส่จานก่อนนะ
ตา ดาทันเลย
ทำได้แล้วแล้ว
เอาถ่ายคลิปมาลูก
เป็นเมื่อตะกอกแล้วกะ เรื่องนะกะก็คือลือดิฉันเนี่ยที่ชุบเนาะ
เอากันนี่ทุเรียน
เออ
มีดแซะแล้วนะคะ
เขาทำมักที่อันเละๆจักหน่อย มันจะพาเราทันพาทะเลเรายังทายปีขึ้นมาเบิ่งเนี่ย
อ่ะจะล่อร้านกระยากอยู่ปูกระซันด้อยๆอยู่
บางทีนี่จะแนวเขานี่ ดูสิ ตักน้ำมาให้กิน
ไม่แห้งเบิ้ลแล้วนี่คันหิวกับไป
ตักน้ำมาให้กินแล้วมันท่านนอนทับปากจำเฮียเมดโอ้ยเท่าห้านี่เท่าไหร่
ทำไมฉันปอกได้สวยขนาดนี้ไอลิเซ่จะหลอนมึง พี่น้องที่หัวควันแล้วนะสู ปอกทุเรียนก็ได้
มาเป็นขายว่าตัวเรื่องคน
คันมันซุกนะฮะว่าเอาอันนั้นแทงในก้นมันงะโหลดยังว่าอัน
เมื่อวันชื่อตัวเก้าพัน
อันนี้มัน มันไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่มันพอดีกินนะคะ
กินด้วยทั้งเบิด
ก็เดียวว่ากินแกงแล้วไม่อิ่มเลยยังสิอยากบักทุเรียนอยู่
แล้วแกน้ำมันแกน้ำมันแกน้ำมัน
โอ้ยดอกไม้เย็นเลยเนาะ
ก็สิไปเสื่องกินอยู่ห้องน้ำพู้นแหละ
พอแล้วพาแล้วเราเขาหอมรถบอก
กินกับของน้ำมันเจ๊
อืมอืมได้เครื่องอนามัน
มันเป็นของเราอยู่
มันกินแห้งบักทุเรียนปักเซ่นั่น
ว่ามันเนื้อมันกับบุกแค่
มันพวกมันมาเป็นคู่ได้มาหาทางหาคนมาเป็นคู่
พาได้อย่าง
ยักแล้วสองคนถือว่าผู้ชาย คนนี้คนอัน
บ่
ถ้าคนมาจะใช้มา
บอกมามาคนประตูนี้เลย
มันหน่อยให้
น้ำมันปากมือดิฉัน
มันคนมาโอ้ยเยอะอ่ะ คันทำมาแต่เมียแต่รีบเลย
เอาชื่ออยู่คนคนละชื่อมาตามหากันทุกพ่อไปดิ
เออมันได้แต่มาคุจัก
คือเนี่ยแบบนี้กันตาแดงแล้ว
เออคือนั่นแหละคือแดงแล้ว
อืมแต่แดงมันคือเราแดง
ผมที่บอกนี่เขาว่า
เออเราแดงแดง
ลงไปรถน้อยให้ว่ะ อาจจะเขา
แล้วก็ขั้นจ้อยเขาเริ่มจ้อยมันพูดกับน้อย
อืมแล้วเขาว่าจะได้น้อยแล้ว
ถามหาเห็นยังบัด
เออ
ถามหาเห็นยังคะ
จำให้เราลงมาจากของผมแล้วนะ
โอ้ย
คือข่อยคำมาตามหาไปเลยคือข่อยได้
โอ้ยบี้มันแหละแตกมันหมด
ถ้าเขาตามชื่อว่าหน้าอะไรคือในข่อยรถ เขาเลยข่อย
ร้านว่าบักมี่หรือว่าบักอ้อ
มาทุเรียนหลานเอ้ย
ร้านว่าบักมี่ร้าน
หลานพัดว่าอยากกินบักมี่
มันได้คือแบบนี้
บอก
เออ
แม่ยายชีเป็นนักปอกบักมี่
แม่ยายซีเราบ่มักบักมี่เด้อเราบ่กินนะ
ยานยานมันตีมันทำยังมันตายแล้วตัวมันแสบ
อีลูอีลูพี่น้องเอ้ยพี่ลูพี่ลูอยู่นี่นะ ปั๊มบักทุเรียน เอีย
แม่ก็บอกแกมันตัว
เก็บเก็บ
มันได้มัน
อืมเออเออเออไปเห็นดู
หิวละจ้ะ
โอ้ยยังมามืดเถอะเจ๊
มันเป็นตะกี้ได้ยังไงจะไปสวยเลย
อ๋อขนมข้าวเขากิน
เราอยากงานก่อนไม่อีกเนี่ย
ไปเกงให้ขาย
อืม มุนบา
อืมได้สี่สิบบาทเนาะ
มา
อะไร บ่จ้าได้เอาเห็ดได้
มุนบา
มาส่งที่ที่บ้านแจกขายเห็นลูกก็ไม่ได้
มุนบา
เราหาโต๊ะเรา
อืมอร่อย ย่างอยู่ได้นี่เนาะ
ดู
สงสาร
กินอ่างคนอยู่
ไม่เด้อง่ายง่ายอยู่
เออกูทีแล้วก่อน
ร้านกูอยากกะเอ้า
มาได้หมดเลยอยู่
มันเทิงเที่ยง
ปอกกับบนแล้วจะเตื้อบ่บ่ ร้านกูอยากสิให้ห้องท้องโพง
เอาไว้ปอกแล้วเลยคิดเธอไปหาเด้อ ที่หายหน่อย
มาหาตัวก่อนเนาะ ตัวก่อนนะพ่อแม่
มันบ่น่าแล้วกัน
โอ้ย
ด่ากันแล้วเว้ยผมว่าว่ามันทำว่าลูกยังคือ
ว่าได้โตนะใช่ใช่มันนี่โตมาได้ไม่ใช่เออมันทำมาได้ผมเอามาแก่ แล้วบอกว่าว่าว่า ว่า
ว้าย เกือบ
มันเป็นนกเขา แล้วมันตีเรา
ยามันยาสูบแล้วก็
พี่น้องค่ะงามเนาะยังจะมาปอกบอกทุเรียนงามแต่ว่า
เป้าเองเป้าเองข้าวเอง
ปอกงามคือเจ้าของแต่ว่าห้าสิได้กินค่ะเปลือกบอกทุเรียนน่ะกับกระติกกระต้อน ให้ปัญญาคันนะคะเปลือกมัน
ปล่อยแล้วมันเป็นปี
โอ้ ยเอาเข้าไปใส่ตู้เย็นไว้สักกันเด้อให้มันเย็นๆมันค่อยแซ่บ
เลยจะบ่ได้เก่ง
โอ้ยบอกกระบาบหลานเนาะ ไปมากินกันบัดนี้
น้ำล้างประคำ
มาพี่น้องค่ะ
อืม
กินข้าวเพลน้ำกัน
ออกแล้วโรงเรียนนะ
ของแซ่บบางแน่มุนอุ้ยปุ้ยอยู่นี่ ร้านผู้
จ้า
ร้านแห้งก็อยากอยู่นะกิน
อยากกะ
อืม
มึงดู
น้ำเอ้ย
มามาจ้ะ
เอาดูเจ้าเหี่ยวตัวใด
เอาเอายิบเอา
โอ้ย
กินเด้อผู้ใดก็ได้ท่านอยาก
นี่นะ เบิ้งซีมมานำเพิ่น
กินไหมซีมค่ะ
แซ่บอยู่ได้หวานค่ะ
ซีม
มุนอุ้ยปุ้ยเจสีเห็ดอะไรไหม
ผู้ข้านะก็สั่นดอยอยู่
ท่านหิวข้าวยังไม่ได้ตั้งแต่เอาข้าวเช้ายังไม่ได้กินนะคะ
เลือก
ตากแดดจนแหลกคนถอยมา
อืม
มาพี่น้อง
อื ม
ทุเรียนก่อนกินเลือก
อืมอืม
เรื่องของ
แต่เขาไม่ว่าเขาสิกินมัน
กินนะแม่ เธอ
กินมาแล้ว
เชียงกินแต่แม่ก็จากพ่อ
กินนะแม่เธอจะว่าอีหยัง
น้องพี่น้องเอ้ย ไอ้ปลากำถอยหลัง
ก็กินเฮ้ย สีเบิ้ง
กินอยู่นี่ซีมแล้ว
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวว่าคือห่วงเดี๋ยวว่า
เบิ้งสีมันอันหนึ่งหาสิกิน
ไปกันเด้อ
อืม
บอกกินห้อยแข้งบอก ห้อยค้าง
อืม
อืมอันนี้ที่มันคือควงแล้วมัน
อืม
มันบอกกินบักทุเรียน
มันบอกกินมันอยากชิมเบิ้งมันยังวะ
อืม
ดีนะ
เหมาะ
อืม
มีแต่สองคนสามสองคนเท่านั้นในเรือนคิดว่า
กินเมื่อนั่นแหละ
มาผูกกับโบกิ
มือทานเราก็บอกกินนะ
ยายขี้ก็บอกกิน พออยู่รัดแล้วมากเด้อ แต่ที่เราไปกรุงเทพมา ขันซึมทุเรียนมากบ่ต้องกินยังค่ะกินเขาก็บอกทุเรียนจบ
มันจะหนักเบื่อ
เอาสะดอกก็ตัวอันนั้นหน่อยอันนั้น
เห็นนะ แค่เขาอิ่มนะครับ
มาห่วงจ้า
เมื่อไหร่มันกินข้าวกับแกงน้ำมันแล้วเนี่ย
เป็นอะไร อย่าไปอันกินมันเสียโอ้
อืมอยากกินให้มันเทีย
เอาไว้ให้ผู้เขากินแล้ว
เป็นอะไรแซ่บบ่เฮ้ย แซ่บอยู่
บอกกูทำไม
เดี๋ยวว่าที่สิแลนไปอีก
แซ่บ
อืม
เออกูทีนะ
เพื่อจะได้กินกับผมมันน้ำมันปักมือ บ่มีอันตรงมือซ้ำ อืมห้อง
โอ้ยไปกับมุนมาแหละ
อืม
ตามกันกับผู้ปอก
แข็งแล้วนะ เดี๋ยวดีนะเฮ้ย
สมอยากค่ะ
เอาไหนมันไปปลูกก็อีกเด้อ
อืมมันเป็นจากบ้านห้าง
ไปกลัวไม่จับ
ดินไม่ใช่เด้คำบดินคลอง
เขาเจ้าว่าต้องมีวิธีการปลูกบ่ปีนปีนอันนั้นมันไปทางไหน
โอ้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  โอ้โอ้บ่เด้อยอมกินเด้อให้ให้กูชี้เด้อบัดนี้ยังอันเดียวนะ ยอมกินเออ
ตัวเรียนจะมากิน
เออมันคือเนาะ
ให้ ให้กินโลกเป็นแมงม่า
อืม
อืม
อืมยอมนะเนี่ย
ว่าดำก็มากมากแล้ว
อืม
อืม
อืมเรียกกิน
ราคาแบบนี้เนาะ
ลูกพ่ออีหยังนี่ก็ว่าบอกโอ้ยสั่นเด้พี่น้องเอ้ย
ผมสายเวลาเขา
บ่ได้กินข้าวเช้า กินนมกล่องนึงมื้อเช้านี่นะ
เดี๋ยวแนวปูนนั่นนี่แล้วปูนละชันนะเป็นดิ่งละชันน้ำน่ะตักมาให้เลยบุทัน
มื้อนะเฮ้ย
เขาหัดป่าเคลียร์เมิด
ห้าทุ่มกูเป็นหยังกูสั่นแบบว่าว่า หิวข้าว
อืม
ลุกมากินเฮิงเติบจังเลยจ้า
เราเป็นชันได้ปูนั่น
พอเด้อเธอหน่อย
อันน้ำเลยตักมาให้พ่อเริ่มหามเด้อเออเดี๋ยวกินเออ
ล้างมือก่อนเด้อบัดนี้
พอแล้วให้ปูชีกินกับเขาอืมให้
ผมว่าขอบใจเด้อ
ครับ
ร่ำให้รวย
แล้วถ้ากินอันลวกหอย
อืมนั่นน่ะปูชีลวกหอยอีกแล้ว
ให้มันย่อยซะก่อน
โอ้ยกูขึ้นฮอดแจ้วตัวนั้นได้ชู
เอาใส่ตู้ไว้อยู่แจวว่า
อืม แซ่บเด้อ
โอ้ย
อีทิพย์ลงเอาไหมทิพย์
ยัง
แก้ว
เจ๊ยัง
แก้วกินกับหอยนี่คัก
ที่รถก็ให้ฮอดพี่น้องเอ้ยเด็ดเปรี้ยงๆโพดโพ
ไม่ได้ขายไม่ได้ขาย
เรือนเช้าต่อย
มื้อนี้ฮ้อน
อยู่ในสายต่อย ต่อย แก้ว
อืม
อยู่ในตู้เย็นเหรอลงเอา
ตู้เย็นไผ
ตู้เย็นต่อย
อืม
อีหยังมาเบิกค่ะอัน
อืม
เลงเบิ่งค่ะ
อันหิวๆแล้วมากินข้าวแล้วก็เมื่อยได้อพี่น้องบัดนี้
เมื่อยนั่นแหละ
ไปไทยหน้าอันไฮเดี่ยวมือบ้านในน้ำอันน้องบ่อย เต็บสองปีมันสิว่า ก็แม่นเป็นลมค่าให้นะขนาดค่ำๆนะฮะ
ใครจะไปเอา
อืม
ลงไปแล้วใครขาวรถ
แซ่บพักเนาะ
ไปขาวนั่งเงินทัวเด้อเพราะว่าตั้งนี้ล็อก
กินแฮปปี้เอาพี่น้องเอ้ย ปีละเทื่อ เพราะว่ามันแพงคันจะซื้อกินตลอดกะ
มันอยู่ในถ้วยน้อยๆแล้วก็อยู่อยู่ในอันนั้นน่ะ
ของมาก กินปีละครั้ง
กินไม้ปีแล้วเด้อ
แล้วต้องมากินหอยแครงอีกต่อพี่น้องค่ะ คลิปนี้จะพาบรรยากาศไว้ซ้ำนี่ค่ะ
ยังมากินเลยพอแล้วพอแล้วจ้ากินโลด
กินลายแล้วมันห่อนไหม
อืม
ไปแล้วพี่น้องสบายดีจ้าสบายดีปลาลุงไหม
สบายดีเด้อ
อืมสบายดี
ไผยามาบ่เห็นซ้ำนี่นะ
อืมแน่นับออกไปดูจักหน่อยนะ นับนับมาวางนี่ เอาเห็นบ่อ่ะ
ไปแล้วแหละ
อืม